สำหรับสถานีที่ 1 สถานีคัดกรองโรค ถือว่าเป็นด่านแรกในการรับทหารจากบุคคลพลเรือนที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนพลกองประจำการที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่แห่งนี้ ซึ่งเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและสุขภาพสุขอนามัยของทุกท่าน โดยจะทำการคัดกรองโรค โรคติดต่อ หรืออาการเจ็บป่วยของกำลังพลที่ต้องการการดูแลและการรักษาเป็นพิเศษ หรือทำการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีครับ นาวาโทธีรพล ลำไยสถิตหัวหน้าสถานี 2 สถานีตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย เป็นสถานีที่คัดกรองยาเสพติดไม่ให้กระจายเข้าไปในหน่วย และสิ่งอุปกรณ์ที่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธที่จะทำร้ายร่างกาย เพื่อคัดกรองให้น้องทหารมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเมื่อเข้าไปอยู่ที่กองร้อยครับ
สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือโทหญิงคัทลียาวิเศษสมิทหัวหน้าหมวดแพทย์และเวชกรรมป้องกันศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของสถานีที่1นะคะ ซึ่งเราก็จะคัดกรองเกี่ยวกับโรคโควิด แล้วก็คัดกรองเกี่ยวกับโรคประจำตัวต่างๆเนี่ย ซึ่งเราเนี่ยมีบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่พร้อม แล้วก็เราเนี่ยคอยเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ตลอด มีการตรวจมาตรฐานตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยสามารถรีบแจ้งกับครูฝึกและแจ้งทางหมวดแพทย์ได้เลยเนี่ยเพื่อจะรักษาต่อเนื่องแล้วก็ติดตามโรคต่อไป เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยสามารถสบายใจได้นะคะ แล้วก็มีอาการเนี่ยสามารถติดต่อแล้วก็แจ้งได้ตลอดเวลาเลยค่ะ